อันนี้บูธร้านอะไรคะเนี่ย
ร้าน Cactorian X FareanCactus ค่ะ
ชื่อเรียกยากมาก <laughs> มีต้นไหนแนะนำบ้างไหมคะ
<laughs> เอ่อต้นแนะนำเหรอ วันนี้ก็จะมีพวก เอ่อ โลโฟค่ะ โลโฟดัก โฟดัก
โลโฟด่าง พอร์ตนี้เท่าไหร่อะคะ
พอร์ตนี้ประมาณเก้าพัน
เก้าพันนะคะ
ใช่ตกต้นละพัน
ต้นละพัน ไม้อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อันนี้น่าจะปีหนึ่ง
ประมาณหนึ่งปีนะคะ
ก็มีสายแมมก็จะเป็นออเรียลลานาต้าที่หายากยาก
ตัวไหนเอ่ย
สายไหม เป็นออเรียลลานาต้า ตอนนี้ก็หายากทำเมล็ดยากอยู่ค่ะในไทย
ดอกสีอะไรอะคะ
จะมีสีขาวกับชมพูค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้พันห้าค่ะไม้เมล็ด นี่หายาก
ปกติเขาออกดอกบ่อยไหม
ไม่ ออกดอกอากาศเย็นจัดถึงออก
อืม ก็คือได้เมล็ดยากอยู่
ใช่ค่ะ แต่ภาคเหนือไทยออกดอกอยู่ทำได้อยู่ค่ะเมล็ด
อืม ก็คือยังทำได้ไม่เยอะมาก
ใช่ ถ้าอากาศแบบบ้านเราอย่างเงี้ยกรุงเทพอย่างเงี้ยยาก
ขอชื่ออีกครั้งค่ะ
แมมมิลาเลียออเรียลานาต้า
ลิ้นพี่รัวแล้ว <laughs> อืม
สายไหม
แล้วตัวนี้
นี่เป็นเมียวโจ เมียวโจ สี่ร้อยห้าสิบบาท
รากเขาจะเป็นโขดใช่ไหมคะเมียโจ
พวกนี้จะส่วนมากจะเป็นโขดหมดค่ะ พวกตระกูลขนนกเหลือง พวกนี้รากส่วนมากจะเป็นโขด เนี่ยมันจะประมาณเนี้ย อันนี้ขนนกเปียกมอน
อันนี้เป็นมอนเหรอคะ
ใช่ เป็นขนนกเปียกมอน
เพราะว่าตัวหนามเขามันจะออก
ใช่ จะออกฟูฟู
อืม คือมอนเนี่ยคือมันจะฟูๆใช่ไหม
ใช่ ส่วนส่วนใหญ่จะฟูหมด ถ้าเป็นมอน ตัวนี้ก็คามิเน่มอน
เท่าไหร่อะคะขนนกเปียกมอน
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบหมดเลยนะคะ
อันนี้ก็คามิเน่มอนก็สี่ร้อยห้าสิบบาท
นี่คามิเน่มอน
ตัวนี้ก็ยาก
สายคามิเน่ ต้องรู้จักน้องเจนจิราแล้วค่ะ <laughs> นี่ <laughs> จตุจักรนี่อยู่โครงการไหนอะคะ
อยู่ อยู่เยื้องห้องน้ำห้าค่ะ เข้าประตูสามตรงมาเรื่อยๆ จะอยู่เยื้องๆห้องน้ำห้า
ไปทุกวันอังคารพุธพฤหัส
อังคาร อังคารอย่างเดียว
อ๋อ หนูไปอังคารอย่างเดียว
ใช่ส่วนใหญ่ไปอังคารอย่างเดียว ตอนนี้ก็ทำแมมเยอะ
อืม มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
นี่เป็นบุดด้าหนามสั้น
คุณต้าหนามสั้นเท่าไหร่คะ
ได้
หกร้อยห้าสิบ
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 ตัวนี้จะเป็นตัว original ที่ หนามมันจะน่ารักมันจะสวย
อืม
ไว้ใจได้ดูหน้ามันดิ
หนังสั้น
อันนี้เห็นดอกแล้ว
นี่
ดอกมีฝักแล้ว
มีอะไรอีกมั่งขนแกะแกะนี่
แกะอยู่ข้างหน้า
ไม่
แกะคิด
แกะเยอะเลยต้นใหญ่ๆ
เม็ดมัน
อันนี้กระถางสี่เนาะ
สี่นิ้ว
สี่คูณสี่
ก็ตัวดีอ่ะไม่ได้เอา
กระถางใส่ตอ
ใช่ เอามาง่ายดี
<laughs> ใช่
ต้นใหญ่แล้ว
ต้นใหญ่แล้วนะคะนี่เกือบเต็มกระถางแล้ว ต้นละหนึ่งพันบาทนะคะ อันนี้หนูขายเท่าไหร่
อันนี้สามร้อยห้าสิบอันนี้คัดฟอร์ม
อันนี้ขนแกะคัดฟอร์มแล้วนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนามจะน้อยหน่อย
เอาลูกมาแบ่งบ้าง หน้ามันยังไม่ออก เอาแบบว่าจดแท็กมา
นี่นี่นี่
อิสเล่อิสเล่ชี
หนึ่งร้อยบาท อันนี้เพนิสไปโนซ่า หนู
นี่เป็นไม้เพาะเมล็ดจากเมล็ดนำเข้าอ่ะสามร้อยห้าสิบ
ไม้เม็ด เท่าไหร่เอ่ย สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ตัวนี้ขนน่ารัก
ขนสี
ส้ม
ส้มออกน้ำตาลน้ำตาล
ใช่
คือไม้เขายังเล็กไง
ใช่ใช่ไม้เล็ก
ต้องรอโตกว่านี้ก่อน แต่ราคาน่ารัก คนไม่รีบ
ใช่
ต้อง
เลี้ยงต้อยใส่เลี้ยงต้อย
ใช่ใช่สายแดงต้อย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
เป็นเลสหนามตรง
เปเลสปะ เปเลสหนามตรง
ใช่ตัวนี้ก็ชำยากแต่ไม่ยากเท่ารูทีไอมีรูทีไอด้วย
มันรูทีไอที่เลิกเลี้ยงแล้วค่ะ <laughs> ที่ยอมแพ้
รูทีไอ อันนี้ชำมาสามปีพี่ลากเป็นโขดแล้ว
เออเธอเก่งมาก เธอทำทรายปะเนี่ย
ทีไอ
แม่เขาเป็นไม้มีรากอยู่แล้ว หรือเป็นไม้กราฟ
เป็นส่วนมากเป็นไม้กราฟ
ก็คือทำจากหน่อไม้กราฟ
ใช่
นี่ฉันน่ามาให้เธอทำจังเลยอะเมื่อก่อนฉันมีเป็นสิบกอใหญ่ๆ แล้วฉันโดนหนอน กัดหมดเลยใช่ที่ไม่ใช้ยาไง
หนอนกินใช่ไหมพี่
ก็เลยเลิกเลี้ยงลูทีไอเรียบร้อย
ต้องดูแบบ
ถึงบอกยอม
ถ้าผีเสื้อเยอะก็คือ
ต้องกางมุ้ง
ใช่
นี่เก่งมากเลยเห็นไหมน้องชำมาได้มีรากเป็นโขดเลยอ่ะ
เอามาเยอะ
อืม ก็ ยิมโนน่ารักน่ารัก แต่ไม้ตัวเองส่วนใหญ่จะเป็นพวกแมมน่ารักน่ารัก
เรื่อยเลย
อืมนี่จุดขายเธออยู่นี่ เลือกเอาไปขายจตุจักรได้ไหมตัวนี้ไม่ค่อยได้เอาไปเหรอ
ส่วนใหญ่จะรู้จักไม่ค่อยได้เอาไม้พวกนี้ไปค่ะพี่ จะเป็นพวกไม้ตลาดมากกว่า
แต่บางคนเขาก็ หาสะสมก็มีเยอะอยู่นะ
อืม ก็มีติดไปแบบถาดสองถาดอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้เอาไปหนักมาก
ใช่ไม่ได้เอาไปเยอะ อย่างถ้ามางานก็จัดเต็มเป็นรูปแบบ อย่างอันนี้มาเขา
กับตอบูด้วย ที่มีกราฟเปอร์โลเล็กๆอยู่อันต้องกลับไปดูว่ามันโตขึ้นมาบ้างยัง <laughs> ไม่มันยังอยู่หรือเปล่าถาม
มีช้างไร้หนาม
เท่าไหร่อะคะช้างไร้หนาม
นี้หมื่นห้า
หมื่นห้านะคะเต้าเป็นๆเลย
อันนี้ลงอบผิวน้ำมันวัดเลย
ก็มีลงอก นี่นี่ตัวนี้
เท่าไหร่กาเซเลน่า
อ๋อ
วางแบบนี้แล้วมันโอเคมาก
ไม่งั้นฉันว่าต่อไปตัวเองต้องใช้กระถางแบบแปดเหลี่ยม มันจะได้มีช่องว่าง
กาเซเลน่าอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นในไทย ในไทยไม่ค่อยมีคนเล่น
ยังไม่ค่อยเยอะมาก โอเค ตัวนี้ป่ะที่ตัวเองบอก
อันนี้ทาคาซาโกะ
ขออีกทีค่ะ
แมมมิราเลียโบคาซาน่าทาคาซาโกะเป็นขนแมวไร้หนามตัวใหม่ของญี่ปุ่น
อืม
นี่จะน่ารักคล้ายอัลบิโคมากับออเรียลลานาต้าผสมกัน ดอกเขาจะเหมือนขนแกะ สีครีม ตัวเล็ก
สวยเนาะ
อ่า
น่ารัก
อันนี้จริงๆลุ้นคิดแต่ว่ามันแตก <laughs> เห
แต่ก็เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆ
หายหายละ เลิกลุ้น
เป็นสองหัว
ใช่กลายเป็นนกสองหัวไปแล้ว
อันนี้นกฮูก บุดด้าน่ารักน่ารัก ต้นแม่เขาเป็นไม้กอแบบมีรากเหรอคะ
ส่วนใหญ่เป็นไม้กราฟ
เป็นไม้กราฟตัว
พวกนี้ลากออกยาก
ตัวเองชำเก่งมากเลยนะเนี่ย
เอ้ยลากออกไม่ยาก แต่ว่าเลี้ยงให้รอดยาก
จริงๆแมมหักวางไว้อะมันก็รากค่อนข้างจะมาแหละแต่ตอนแต่ตอนลงดินเนี่ยอีตอนมันไม่ลงดินเนี่ยมันยังไม่เป็นไรนะ
เพราะว่า ละลายง่าย บางตัว ใช่ ใช่ใช่ พอลงดินเขาโดนชื้น
มันชื้น
บางตัวก็สะดุ้ง บางตัวก็ <laughs> ฉันอยู่ไม่ไหวแล้ว
ใช่ใช่ เราไอ้ตัวเองเก็บไปแล้วเหรอคะ ไม่มาอ๋อไม่มีแล้ว <laughs> โลโฟน่ารักน่ารัก
คุณฟิสซี่ไอ
โลโฟฟิซิไอ
เป็นหกเก้า
มีบุดด้าปาดเนาะ
ใช่ค่ะ
ปาดกี่ปีแล้วอะคะกว่าจะได้กอขนาดนี้
หนึ่งปีนะ
อืม
น่าจะ กอนี้น่าจะสามเดือน
ตัวเองเลี้ยงลงโปร่งๆไหม
เลี้ยงหัวท้ายไม่ได้ปิดเป็นลงโค้งไม่ได้ปิดหัวท้ายลมโฟใช่
อ๋อ ก็คือลมเข้าโอเค
เน้นแดดทั้งวันมากกว่า
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ อี
ตัวนี้มันเป็นลูกผสม
อีซาเล่ปะ
ลูกผสม แมมเม็ดพริก กับเราอ้าย
อืม
ผลมันจะได้แมมแมมเม็ดพริกมาแต่ดอกได้เราอ้าย
ขนเขาอ่า สีเข้มดอก
ใช่ดอกสีเข้ม นี้ก็น่ารัก ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่น
เนี่ยเหรอ
ใช่แมมชิก้า
ตัวนี้นะ
หนามก็จะเป็นหนามตะขอ
แมมชิก้า
ชิก้า
อ่าฝากร้านหน่อย
ฝาก Cactorian X FareanCactus ด้วยนะคะ